ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ข้าพเจ้า นางสาวจิราพรยอดแก้ว ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษา อำเภอปางมะผ้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวจิราพรยอดแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่อยู่ปัจจุบัน สองศูนย์สี่ หมู่ ห้า ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนชุมชนบ้านแม่กุน้อย จังหวัดตาก สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนแม่กุวิทยาคม จังหวัดตาก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษา อำเภอปางมะผ้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา แม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้านการสอน ครูจิราพร ปฏิบัติการสอนดังนี้ สอนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ในรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ภาษาไทยบูรณาการ อบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมชั่วโมงที่สอน ยี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัย อาคารสถานที่ และทรัพย์สินของทางราชการ เป็นครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และอบรมต่างๆ ผลการปฏิบัติตนตามเกณฑ์การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ และปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู และปฏิบัติตามกฎหมาย ด้านที่สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น ชุมชน และวัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการ และจิตสาธารณะในการช่วยเหลือผู้อื่น และต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ด้านที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องในการเข้าร่วมอบรมต่างๆ และมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติในปัจจุบัน ข้าพเจ้าไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง แต่มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน และให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ด้านการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และการใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาให้ผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่งดีขึ้น อีกทั้งยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน ภารกิจอื่นที่ได้รับมอบหมาย และการดำรงชีวิตของตนเองอีกด้วย อีกทั้งเป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตนเอง ด้านที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้แก่ผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ เป็นที่พึ่งพาให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน อีกทั้งยังทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอีกด้วย ด้านที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ มีการประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพในทางที่ดี ปกป้อง ป้องกัน มิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ได้นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ส่งเสริม ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการดีขึ้น คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี
ห้านาที ก็ทำไป ไม่เป็นไรเราก็เอามาเราก็หาอันที่มัน
หนา น่ากลัว มีนาเห็นสิงโต
ด้านที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน และมีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้า พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านที่ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมวิชาชีพภายในและภายนอกที่องค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแวดวงวิชาชีพครู เพื่อเป็นความรู้และร่วมพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ด้านที่ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษา ด้านบริหารทั่วไป บริหารวิชาการ กิจการนักเรียน งบประมาณ งานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม ด้านที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อ ใบงาน จึงทำให้สื่อการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เรียนเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน